โอจิรการนายมันโคตรอัจฉริยะ พูดแต่เรื่องบ้าฝันไม่มีวันเป็นจริง โอจิรการไม่มีใครอยากฟัง แต่ทำไมยังพูดยังพูดไม่หยุดเลยเลยเลย
เรื่องผีที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ เกิดจากการที่ผมศึกษามาและจากการวิเคราะห์ด้วยความรู้ที่มี ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ เพราะผมตระหนักรู้อยู่ตลอดครับว่าเรื่องที่ผมพูดไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถคิดและวิเคราะห์ตามได้ ถ้าจะให้ผมอธิบายถึงเรื่องผีเนี่ย ผมก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่ผมจะต้องพูดถึงศาสนาในบางจุด ซึ่งอาจจะกระทบกับบางท่านได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมไม่สน ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคือศาสนาผี จริงๆมันไม่ใช่ศาสนาหรอกครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีชื่อเรียกด้วย มันเป็นความเชื่อเก่าแก่ก่อนที่จะมีการจัดระบบเป็นศาสนาต่างๆ โดยเริ่มแรกมนุษย์เชื่อเรื่องวิญญาณ และภพหลังความตาย โดยจะมองว่าความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ มีตัวตนที่แท้จริงคือวิญญาณ เพราะมนุษย์เราไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วความตายมันคืออะไร นอกจากการนอนแน่นิ่งไม่หายใจ แล้วตายแล้วจะเป็นยังไงต่อเราเลยตีความว่าความตายคือการที่ดวงวิญญาณออกจากร่างแบบไม่กลับมา แต่ขอบอกนะครับว่าสมัยนั้นมนุษย์ไม่ได้มองเรื่องผีหรือวิญญาณเป็นความเชื่อนะครับ แต่เขามองเป็นความจริงตามธรรมชาติ ฉะนั้นความเชื่อในวิญญาณมันเข้มข้นกว่าคนที่เชื่อเรื่องผีสมัยนี้ซะอีกครับ นอกจากนี้การมองความตายในลักษณะนั้นนะครับ มันช่วยบรรเทาความเสียใจต่อการจากไปของคนที่รักได้ระดับหนึ่ง แต่วิญญาณที่มนุษย์เชื่อนั้นไม่ได้มีแค่วิญญาณของมนุษย์นะครับ แต่รวมไปถึงสรรพสิ่งในธรรมชาติ มนุษย์เชื่อว่าธรรมชาติรอบตัวมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ ซึ่งวิญญาณในธรรมชาติ มนุษย์จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่มีอำนาจที่เหนือมนุษย์เรามาก หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะธรรมชาติสามารถก่อให้เกิดภัยพิบัติได้ เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม ลมพายุ ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงหวาดกลัววิญญาณตามธรรมชาติ และให้การเคารพบูชา อารมณ์คล้ายๆกับการที่ประจบประแจงเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากผู้มีอำนาจนะครับ นอกจากนี้ยังบูชาธรรมชาติเพื่อหวังว่าจะร้องขอบางสิ่งบางอย่างได้ เช่นการขอฝน ซึ่งถ้าไม่ได้ผลเนี่ยมนุษย์ก็จะมองว่าวิญญาณไม่ตอบรับ แต่ถ้ามันได้ผลเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำความเชื่อเรื่องวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกครับ แต่มนุษย์เราก็มีการแบ่งเลเวลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นธรรมชาติที่อยู่ไกลเกินความเข้าใจของมนุษย์เนี่ย มนุษย์จะนับถือสิ่งนั้นเป็นเทพเจ้า เช่นที่ผมเคยทำคลิปเรื่องพระเจ้านะครับ เช่นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือฝน พวกนี้มักจะโดนตีว่าเป็นพลังอำนาจของเทพเจ้า ส่วนจะมีใครบ้างหรือมีกี่องค์เนี่ย ก็แล้วแต่วัฒนธรรมของภูมิภาคนั้นๆ แต่เนื่องจากมีเทพเจ้าก็ย่อมมีสิ่งที่ตรงข้ามกัน นั่นก็คือปีศาจและวิญญาณร้าย ซึ่งพวกปีศาจเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของภัยพิบัติ โรคระบาด และเหตุร้ายที่เกิดกับชนกลุ่มนั้น ซึ่งโดยสรุปก็คือไม่ว่าจะภูมิภาคไหนในโลก การมีความเชื่อคล้ายๆกันเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เพราะมันเป็นการตอบสนองต่อความกลัวและความไม่รู้ของมนุษย์ แต่ถึงจะบอกว่าคล้ายกัน แต่โดยรายละเอียดทั้งลักษณะดวงวิญญาณ เทพเจ้า และภูตผีปีศาจ ในแต่ละความเชื่อล้วนต่างกันครับ ฉะนั้นถ้าจะตีความว่าการที่คนทั่วโลกมีความเชื่อเรื่องผี แปลว่าผีน่าจะมีจริง ก็ต้องตีความด้วยว่าเทพเจ้าสายฟ้าน่าจะมีจริงเช่นกัน อันที่จริงศาสนาในยุคโบราณนะครับจะเป็นศาสนาที่บูชาเทพเจ้าเป็นหลัก เช่นเทพเจ้ากรีก เทพนอร์ส เทพอียิปต์ ซึ่งศาสนาเหล่านี้นะครับจะมีเทพหลายองค์ เราเรียกว่าพหุเทวนิยม ที่ต้องมีหลายองค์นะครับ เพราะว่าแต่ละองค์เนี่ยจะเป็นตัวแทนของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ซึ่งก็มีหลากหลายอย่าง แต่ศาสนาเหล่านี้นะครับล้วนแต่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ซึ่งมันจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนผ่านการนับถือศาสนา และยิ่งในปัจจุบันนะครับที่เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ได้เนี่ย เทพเหล่านี้ก็จะกลายเป็นแค่แรงบันดาลใจในการสร้างหนังการ์ตูนแล้วก็เกมแนวแฟนตาซีแทน ส่วนศาสนาที่ยังนับถือเทพเจ้าอยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาที่นับถือเทพองค์เดียว หรือที่เราเรียกว่าเอกเทวนิยม เช่นคริสต์และก็อิสลาม โดยเทพที่นับถือเนี่ยจะไม่ใช่เทพที่เป็นตัวแทนของธรรมชาติครับ แต่จะเป็นเทพที่เป็นผู้สร้างธรรมชาติ และกำหนดกฎเกณฑ์ให้ธรรมชาติ ทั้งโลกและมนุษย์ เนื่องจากเทพตนนี้นะครับไม่ใช่ตัวแทนของธรรมชาติ จึงไม่ได้ถูกหักล้างด้วยคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยมีข้อจำกัดในการศึกษา จึงยังไม่สามารถอธิบายได้ทุกอย่าง แต่ว่าในเชิงลึกเนี่ยมันหักล้างได้นะครับ แต่ด้วยเหตุนี้เนี่ยความเชื่อเรื่องเทพผู้สร้างสูงสุดเนี่ยจึงยังมีอยู่ในปัจจุบัน และยังเป็นสิ่งที่ได้รับการเคารพนับถืออยู่ ทีนี้เรากลับมาเรื่องผีกันต่อ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าปัจจัยหนึ่งที่ความเชื่อเรื่องเทพผู้สร้างเนี่ยยังคงอยู่ เพราะว่ามันยังไม่ถูกหักล้างโดยวิทยาศาสตร์ ผีก็จะคล้ายๆกันครับ เพราะผียังไม่ถูกวิทยาศาสตร์หักล้างได้ แต่ประโยคเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับ คือผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ คือมนุษย์เราเนี่ยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อค้นคว้าหาที่มาและความเป็นไปของสิ่งที่มันมีอยู่จริง ขีดเส้นใต้คำว่ามีอยู่จริง เรื่องผีเนี่ยเป็นสิ่งที่มาในรูปของคำบอกเล่า การบอกต่อ และไม่มีใครเอามาให้ดูได้ อย่าสับสนกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ อากาศเรามองไม่เห็น แต่เราสามารถตรวจสอบการมีอยู่ได้ แต่เรื่องผีเนี่ยก็มีคนต้องการจะพิสูจน์เหมือนกันครับ มีคนทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์เช่นกัน แต่ทว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่มีการทดลองหรืองานวิจัยชิ้นไหนเลยนะครับ ที่สามารถพิสูจน์การมีอยู่ของผีหรือวิญญาณได้ ขอย้ำว่าไม่มีแม้แต่งานวิจัยเดียวนะครับ สิ่งที่วิทยาศาสตร์ค้นพบคือจิตของมนุษย์ครับ มันคือกระแสประสาทที่ทำงานในอวัยวะที่เรียกว่าสมอง ไม่ใช่วิญญาณ วิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่ยอมรับเรื่องวิญญาณนะครับ ฉะนั้นความเชื่อว่าจิตของมนุษย์คือวิญญาณจึงไม่เป็นความจริง และในเมื่อวิญญาณไม่มีจริง ผีก็จะไม่มีจริงเช่นกัน เพราะมนุษย์เราตีความว่าผีก็คือวิญญาณของคนตายนะครับ ฉะนั้นถ้ามีไอ้โง่คนไหนที่ชอบอ้างวิทยาศาสตร์ แต่กลับบอกว่าผีมีจริง ไอ้คนนั้นจึงเป็นแค่คนอวดฉลาดที่ไม่มีความรู้ในทางวิทยาศาสตร์มากพอ ส่วนใหญ่ความเชื่อเกี่ยวกับผีในทางวิทยาศาสตร์ครับจะเป็นสิ่งที่คนไม่มีความรู้เนี่ยเข้าใจผิดไปเองเช่นผีเป็นพลังงานซึ่งมันไม่มีพลังงานไหนนะครับที่เป็นพลังงานผี และก็ไม่เคยมีใครค้นพบด้วยไอ้พลังงานผีเนี่ย หรือจะแถว่าผีอยู่ในอีกมิติที่เป็นจุดทับซ้อนส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ครับอันนั้นก็ไม่มีนะครับฉะนั้นที่นายคุมะคนใจตุ๊ดเนี่ยมามโนว่าผีมีจริงผมจึงสงสัยว่ามันไปเอามาจากไหน ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยอีกว่าอ้าวพี่ถ้ามันไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามีเนี่ยแล้วที่เขาพูดพูดกันเนี่ยเขาไปเอามาจากไหน ในช่วงต้นคลิปผมอธิบายไปแล้วครับว่าความเชื่อเรื่องผีมันมาจากแนวคิดของคนโบราณที่ไม่เข้าใจเรื่องชีวิตและความตายจึงใช้คำอธิบายแบบผิดๆแต่ทำไมคนถึงคิดแบบนั้นเรื่องผีเนี่ยจริงๆมันมีคำอธิบายนะครับมันมีศาสตร์ที่ศึกษาและก็อธิบายแนวคิดและก็พฤติกรรมของมนุษย์ศาสตร์นี้เราเรียกว่าจิตวิทยา ในทางจิตวิทยานะครับอธิบายว่าความเชื่อในตัวตนเหนือธรรมชาติเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าพฤติกรรมการสืบหาผู้กระทำมันเป็นพฤติกรรมที่เวลามีสิ่งเร้าเช่นเสียงเนี่ยเกิดขึ้นมาสิ่งมีชีวิตจะพยายามหาต้นเหตุของเสียงเพื่อประเมินว่าไอ้ต้นเหตุเนี่ยมันเป็นอันตรายหรือเปล่าอันตรายที่พูดถึงเนี่ยก็คือผู้ล่าตามธรรมชาติครับมนุษย์เราก็มีเช่นกันแต่จะต่างจากสัตว์ตรงที่ว่าสัตว์เนี่ยมันจะคาดไว้ก่อนว่าผู้กระทำเนี่ยน่าจะเป็นสัตว์นักล่าต่อให้เป็นแค่เสียงกิ่งไม้ร่วงก็ตามเนี่ยสัตว์มันจะคิดไว้ก่อนแล้วว่าอาจจะมีผู้ล่ามา แต่มนุษย์เราคิดได้ซับซ้อนกว่านั้นครับ ถ้าเป็นเสียงที่เกิดจากผลไม้ตกพื้นเนี่ยมนุษย์เราจะประเมินได้ทันทีครับว่าไม่ใช่สัตว์นักล่าแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์เช่นฝนสายฟ้าหรือเสียงที่เกิดจากที่มืดที่เรามองไม่เห็นแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมนุษย์จะตีความไปว่ามีตัวตนบางอย่างอยู่เบื้องหลังทีนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับที่ผมอธิบายไว้ตอนต้นคลิปว่าแนวคิดเกี่ยวกับตัวตนเหนือธรรมชาติมันมาจากไหน แต่ก็จะมีบางคนเช่นไอ้ควายคุมะก็จะสงสัยอีกว่าแล้วคนที่เคยเห็นผีล่ะเขาเห็นอะไร จิตวิทยานะครับอธิบายปรากฏการณ์ของการเห็นผีไว้ครับว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าจิตปรุงแต่ง คุณรู้ไหมครับว่าสมองเนี่ยมันเป็นของเราก็จริงแต่มันหลอกเราได้นะครับคุณลองดูภาพนี้ครับแล้วผมถามหน่อยว่าคุณว่าจุดกึ่งกลางของเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้าคุณแค่มองคร่าวๆนะครับคุณอาจจะคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เชื่อคุณเอาไม้บรรทัดมาวัดที่หน้าจอได้เลยครับหรือตัวอย่างที่สองนะครับเรามองแบบนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดว่าสองจุดนี้สีมันต่างกันแต่จริงแล้วสีทั้งสองจุดนี้ครับเป็นสีเดียวกัน อันนี้คือตัวอย่างของการที่สมองมันหลอกเราสมองมนุษย์เนี่ยถ้ามันอยู่ในสถานการณ์เฉพาะนะครับมันจะทำให้เราคิดไปในทางที่ขัดกับความเป็นจริงได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผีผมสมมุติให้คุณฟังนะครับคุณเคยเห็นหุ่นรองเสื้อไหมครับหุ่นรองเสื้อเนี่ยถ้ามันอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราไปเดินห้างเนี่ยเราเห็นเราก็เฉยๆกับมันแต่ถ้าคุณเห็นหุ่นรองเสื้อในบ้านหรือตึกร้างเนี่ยอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าผีที่คนเห็นเนี่ยเป็นหุ่นรองเสื้อนะครับผมจะสื่อว่าเวลาเราอยู่ในสถานการณ์เฉพาะสถานการณ์เฉพาะในที่นี้ก็คือสถานการณ์ที่มันวังเวงครับผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับว่าวังเวงคืออะไร ในตอนนั้นเนี่ยจิตเราเนี่ยมันจะหลอกตัวเองได้ง่ายครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีรูปแบบหรือลักษณะที่มันตรงกับภาพจำที่เรามีอยู่แล้วในสมอง ผมเคยอธิบายไปแล้วครับว่ามันเรียกว่าปรากฏการณ์แพริโดเลีย ไม่ถึงกับต้องเป็นรูปร่างของคนหรอกครับ แค่เราเห็นอะไรขาวๆที่หางตาเนี่ยเราก็จะคิดว่ามันเป็นผีแล้วครับ ยิ่งถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีแบบจัดๆนะครับ ก็จะยิ่งสามารถเห็นอะไรแบบนี้ได้ง่าย แต่ปรากฏการณ์แบบนี้นะครับเราจะเห็นแค่ผ่านๆนะครับ ไม่ได้เจอจังๆ ฉะนั้นไอ้พวกที่บอกว่าเคยเห็นผีตัวเป็นๆมายืนฉีกยิ้มหรือพูดคุยด้วยเนี่ย อันนี้คือโม้ครับ ไอ้พวกนี้มันก็แค่โม้เพื่อโชว์พาวว่ากูเคยเห็นผีนะเว้ย หรือไม่มันก็หลอนยา แต่พอผมบอกว่าผีหรือวิญญาณไม่มีจริงเนี่ย ชาวพุทธก็อาจจะเกิดคำถามว่างั้นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดของดวงวิญญาณตามหลักศาสนาก็ผิดเหรอครับ งั้นภพภูมิก็ไม่มีจริงนะสิ แล้วแบบนี้ศาสนาพุทธก็เป็นเรื่องแหกตาเหรอครับคำตอบคือศาสนาพุทธไม่ใช่เรื่องแหกตาครับ แต่ไอความเชื่อเรื่องภพภูมิและดวงวิญญาณไม่ใช่ของศาสนาพุทธครับ ย้ำนะครับ ความเชื่อเรื่องภพภูมิและดวงวิญญาณไม่ใช่ของศาสนาพุทธ ถ้าคุณเข้าใจไปแบบนั้นนะครับ คุณจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกพุทโธเลียน แต่เนื้อหาส่วนนี้นะครับผมอธิบายในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป ฉะนั้นเรื่องหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยผมจะย้ายไปในคลิปสารเลวอีกคลิปหนึ่ง ถ้าคุณสนใจก็ไปฟังต่อได้นะครับ และก่อนจากกันนะครับ ผมจะฝากข้อคิดจากนักปรัชญาชาวกรีกท่านหนึ่งเอาไว้นะครับ นักปรัชญาท่านนี้เขาชื่อว่าอริสโตเติล เขาบอกเอาไว้ว่า อย่าโง่อย่างธีรการ และอย่าขี้ขลาดอย่างคุมะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอทีรการนายมันโคตรอัจฉริยะ พูดแต่เรื่องบ้าฝันไม่มีวันเป็นจริง